ก็ปวดคิงปวดหยังเนาะปวดหลังว่าซั่นหนุ่มบ้านป่าก็ได้ เพื่อสิได้มาอยากมากินหาปูหาปลาก็ได้ครับ ผมสภาพไม้ก็ได้ ถ้ามันไหลเขาเจ้าก็บ่ว่าเนาะครับเนาะ ก็คือว่าล่ะถ้ามันอึดมันจังอยาก
พออยู่แหน่แนวเสียวหนุ่มบ้านป่าเพิ่นว่าเสียศักดิ์ศรีว่าซั่น
<laughs> อันนี้ก็เครื่องเสียนแหละเพราะสมัยอันพุ่นเอ๊ะ5 ปี 6 ปีขึ้นหลัง ว่าเขาแม่เฮีย ต้นได้เจ้าว่า
คือเบิดแหน่ทำเลนั่นเถอะ
นี่เด้มื่อข่อยขึ้นต้นปิ้งเป็นตะขึ้นมาเบิ่งสิพาเบิ่ง
โอ้ยเดี๋ยว
สวัสดีครับพี่น้องหนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ มื้อนี้ก็พามาจอบป่าคือเก่าครับผม ได้เฮียหนุ่มมามื้อนี้คือได้มานำมื้อนี้เป็นจังได อีอยาก
มาสิแล้วมันหอนมันเอาบ่ขาด มาหาอยากหากินสารพ่อ นี่แหละตัวนี้ตัวนี้เป็นตะขึ้น
โอ้ยข่อยไปนั่งเฝ้าแห่งบ่ขึ้น นี่แหละขอยว่าอันไม้เด็ดๆนั่น
หมานไผหมานมันเด้พี่น้องของมื้อนี้เนาะ เฮ็ดจังได
ครับ
คนหน้าบ่งามก็บ่ขึ้นใส่เด้อปลา
บ้าหาเว้า
บ่งามอยู่อะ
มื้อนี้ก็เอามาสองบอกครับผมหนุ่มบ้านป่าสิใส่ทั้งสองบอกอันนี้มืองุ่ม เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งไม้ครับอันสำหรับผู้ใดว่าอิหยังก็เรื่องหนูเนาะครับเนาะ บ่ฮู้ว่า มันสิมีหรือบ่มีครับปีนี้เพราะว่าหนุ่มบ้านป่าก็ไปหาหลายมื้อแล้วพันบ่พ้อขวยมันเนาะครับ แต่ว่าปีกายนี่หนุ่มบ้านป่ามาประมาณ เดือนกุมภานะเดือนกุมภามาจากกรุงเทพเนาะลาออกจากงานมาอยู่กรุงเทพ ก็เลยมาได้จอบช่วงเดือนกุมภาตอนนี้มันก็เดือนมกราอยู่ก็ไปหาล่ะครับมันว่าอยากบ่ยิ่งนะหนูแต่ว่ามันบ่มีไปหาขวย ถ้าผู้ใด
ท่านได้แล้วเวียกท่านแล้วเวียก
อันมีอันหมายลิดก็ส่วนให้เด้อครับเขตอุบลยโสนี่ไปได้อยืนบ่มุกดาหารนี่แหละ
แม่นได้อยู่
ไปฮอดคำสะอีเนาะว่าต้องฮอดมุกดาหาร <laughs> ไปเฮียหาต้นขึ้นก่อนเฮา ครับพี่น้องตอนนี้หนุ่มบ้านป่าก็ขึ้นมาทางกองใหม่เนาะครับเนาะ มองนี่เป็นไม้แหละครับผม มันนี่มาน้ำกันสองคนครับเฮียหนุ่มก็นั่งอยู่ข้างใต้พุ่นละ หางุ่มปลาให้หนุ่มบ้านป่าเทื่อมันได้เนาะ ปลาบ้านหนุ่มบ้านป่าก็อึดเด้อครับพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีแม่น้ำใหญ่มันบ่มีแม่น้ำใหญ่บ่มี เขื่อนคือทั้งเขาเจ้าเนาะผู้ลางคนเพิ่นก็สิหัวขวนอยู่ดอกครับผม หนุ่มบ้านป่าก็มาหาอยากหากินครับคันมันบ่อึดมันก็บ่อยากคือว่าล่ะครับผมมันหน่อยก็สางสมหน่อย ทางบ้านเขาเจ้าว่าบ่ยิ่งผลแล้วมันก็แม่นอยู่ครับมันหลาย บ้านหนุ่มบ้านป่ามันอึดครับน้ำมันก็บ่ได้อยู่มุมปีมุมแรงเนาะ อันนี้มันเป็นหนองใหญ่มันอยู่มุมปีอยู่ถ้าเปรียบเทียบน้ำห้วยน้ำหยังสิไปยิ่ง จังหน่อยเขาเจ้าก็ลงหนองตึกแหครับผม บ่ฮอดสงกรานต์มันก็บกบ่ล่ะปลาใส่สิมาไข่ประมาณนี้นะครับ คันมันไหลเขาเจ้าก็บ่ว่าแหละ นี่แหละครับผมสภาพไม้ก็ได้ ถ้ามันไหลเขาเจ้าก็บ่วายเนาะครับเนาะ ก็คือว่าล่ะถ้ามันอึดมันจังอยากมันบ่อึดมันบ่อยากครับผม นี่แหละก็ต่างหาอยู่หากินครับพี่น้องมือมานมือบ่ครับผม ก็บ่ได้ว่าไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเนาะครับก็เป็นวิถีชีวิตให้พี่น้องเบิ่งซะครับผม เป็นวิถีชีวิต ของหนุ่มบ้านป่าเนี่ยแหละครับผม บางคนเพิ่นก็บ่อยากมักปานใดดอกยิงปลาก็ได้เพิ่นก็อยากมักเบิ่ง มักเฮาโดยการเป็นตัวของเฮาครับผมเฮ็ดหยังน้อเพิ่นว่ามื้อนี้เห็นว่าพากันไปจั่งใดล่ะเพิ่นว่า นี่แหละครับพี่น้องจอบเบิ่งนำกันครับจักสิมานบ่มานดอกมื้อนี้ก็ได้ ครับพี่น้องตอนนี้หนุ่มบ้านป่าก็ได้ย้ายหม่องแล้วครับผม นั่งหม่องหันล่องเบิ่งไม้แรกเฮาหม่องคนบ่ค่อยขึ้นเนาะ หม่องนี้ก็มาขึ้นใหม่ครับผมมาแต่งงาหมอกงาใหม่ออกใหม่ จักสิจังไดดอกพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงสิบ่ายหนึ่งแล้วครับเที่ยงกว่าๆ พุ่นละหนุ่มบ้านป่าก็ปีนมาแต่ไต่แล้วครับผมขึ้นต้นนี่ครับผม ต้นปวกได้หลายนี่ไต่มาไต่มาว่าแม่นลิงครับพี่น้องนี่หมองนั่งก็ได้ ครับผมนั่งแนวนี่ละ จังรุ่นไปนำกันเบิ่ง มอหอดเฮือนนี่ว่ามันอันนั้นพุ่นเด้อครับนี่ มอหอดเฮือนนี่ว่ามันไปดกกาพุ่นเด้ มันนั่งแนวนี่เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงเนาะครับเนาะมันก็ปวดคิงปวดหยังเนาะปวดหลังว่าซั่นหนุ่มบ้านป่าก็ได้ เพื่อสิได้มาอยากมากินหาปูหาปลาก็ได้ครับผม จอบเบิ่งไปนำกันครับ สิมานบ่ล่ะเฮา สิลงไปยามอ้ายเพิ่นอยู่ทางอันนั้นอยู่จักมื้อ อยู่ทางเขื่อนสิรินธรพุ่นเรียกมันจะมื้อยังคักมีแต่ปลาโดตัวละ5 โลเพิ่นขึ้น ซ้อมเบิ่งไปนำกันครับพี่น้อง โอ้ย หนูก็จะเป็นอึดปีนี่ก็ได้ จังซี่ล่ะครับวิถีชีวิตหาอยากหากิน เพราะซ้ำเนี่ยหนุ่มบ้านป่าก็ได้ ติดแตะปืนสิบ่ได้มีอำเขาก็ย้อนติดปืนนี่แหละครับผม <laughs> ยังหายก็ติดผู้สาว ตื่นสองมาเป็นวนๆโหลด มีแต่สิส่วนหมู่ไปโหลด เอาจอบไปนำกันครับพี่น้องสิคือบ่มื้อนี้ ลมก็วีวีแท้ล่ะ ครับพี่น้อง ตอนนี้หนุ่มบ้านป่าก็ได้มาขึ้นต้นไม้อีกต้นหนึ่งแล้วครับ นี่เป็นไม้ที่3ครับผม นั่งอยู่ทั้งกกอะล่างครับนี่แหละครับ นี่แหละมองนั่งหนุ่มบ้านป่าก็ได้ งาไม้หน่อยๆก็เหยียบจังซี่แหละครับผม บ่ได้ตีห่างขมูเพิ่นครับ อยากตีดอกกันผมบ่มีเวลาเนาะสิไปตีก็เบิดเวลาเป็นเกือบ20-30 นาทีก็สิเสียเวลาจอบปลาครับก็เลยอดนั่งเอาครับผม คันมักสมัยก็ไปนั่งอยู่เฮือนพุ่นละก็เลย นั่งแบบที่ยังอยากซ่ามันจังบ่หิวนอนจังสิบ่ตกใหม่ครับพี่น้อง หาอยากหากินก็อึดพี่น้อง จักสิว่าจังไดดอกหนุ่มบ้านป่าก็ได้มื้อใดก็มาขึ้นตะกกไม้ให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ปลาเมื่อจักเทื่อ มารุ่นอีกจักไม้หนึ่งครับพี่น้อง นี่ล่ะเบิ่งหนุ่มบ้านป่าเสียเบิ่งสภาพไม้ก็ได้ แดดแน่บ่แดดแน่ครับผม นี่แหละครับแดดแน่บ่แดดแน่ เทือนมีอันขึ้นอยู่จังซั่นครับอยู่ตัวใหม่จังซี่เนาะนี่แหละสำหรับด้านล่างก็ได้ครับพี่น้อง แดดแน่บ่แดดแน่ครับ มันมีแหน่หน้าหนุ่มบ้านป่าหวานเป็นตะขึ้นแต่ดอกเห็นมีแหน่อยู่นี่นะครับ มันมีแหน่ พุ่นล่ะครับกอบัวพุ่นล่ะจังจอบไปนำกันครับพี่น้อง สิคือบ่ หมองใดก็พอแล้วปลาเป็นตะขึ้นอยู่ คือบ่ขึ้นดีคือย่ามอันนั้นเนาะ คือบ่ดีขึ้นดีคือย่ามอันนั้นเป็นคือกันบ่พี่น้องถ้าผู้ใดเป็นก็เว้าสู่หนุ่มบ้านป่าฟังเนี่ย มันคือบ่ขึ้นดีคือย่ามอัน คือย่าม เขาถอกหน้าเขาล่มตองใหม่ๆนะครับผมขึ้นดีย่ามตัวน้อยยังฟูดี เอ้ายังรุ่นไปนำกันพี่น้อง สิมานบ่เฮาหมดนี่หรือสิได้กลับมาจำปลาแดกอยู่เฮือนตามเคย <laughs> ตอนนี้ก็ยัง0-0อยู่พี่น้องเอ้ยหนุ่มบ้านป่าบ่ได้ตีไข่แตกอยู่ บ่มี ขึ้นไป3ต้นแล้วครับต้นที่4นี่ก็ประมาณบ่าย 3ครับพี่น้อง หนุ่มบ้านป่าก็ง้อมากลับมานั่งต้นเก่าต้นไม้แหลงครับผม รายงานครับผมอัปเดตสถานการณ์ บ่ทันมันจักตัวอยู่พี่น้องมันแม่นบ่ผู้ลางคนก็ว่าปลาไฟนี่มันขึ้นเดือน เอียงก็ปลาไฟนี่มันขึ้นเดือนอัน เมษาฮ้อนๆเพิ่นว่า มื้อก็คือจังไดยุ่นบ่ถืกมื้อบ่ครับผมเป็นแนวจังไดหรือมันหาอยากหากินมันก็จังซี่บ่ ยังมีอยู่ครับพี่น้องว่ามันแดดมันอ่อนประสูติเป็นตะลอยหางแดงๆดิ้ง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 มามันก็บ่คือความคิดครับ ยังมิดยังมีอยู่หนุ่มบ้านป่าก็ได้ เนี่ยหนุ่มก็คือจังเห็นมิดมีอยู่ทั้งนั้นก็ได้ สิจังไดล่ะพี่น้องใครเนี่ยเอาลูกกดมานำถ้าบ่คือก็สิ ไว้เมื่อเท่านั้นแล้ว หาจอบนกมานำทางเท่านั้นแหละครับผม เอา เบิ่งอีกข้าวพี่น้องจัก30 นาที บ่าย 3 ครึ่งพอดีเมื่อก็สิ ทานกมันง่อยเหมือนละครับผม บ่ได้แนวหนึ่งก็เอาแนวหนึ่งเฮ้ามานี่ อันนั้นแท้นอ มาอึดแท้คือบ่คือบ้านเขาเจ้าแท้ ขึ้นใส่มีแต่บักทอหมอนนี่คันว่าปลานิ่นก็ได้ปลาดูก็มีแต่บัก ห้าวข้าวโอ่งนี่ หาอยากหากินก็ได้ เป็นไงเฮียพอตัวอยู่อ่ะ
พออยู่แหน่แนวเสียวหนุ่มบ้านป่าเพิ่นว่าเสียศักดิ์ศรีว่าซั่น
<laughs>
ส่วนงุ่มบักหอยก็บ่อยากงุ่มพี่น้องหนุ่มบ้านป่าแนวมันสิเลี้ยวแรงนี่บ่เอาว่าซั่นเสียศักดิ์ศรีว่าซั่น
มันเสียเรื่องบ้านนะ
โอ้ย สิบ่ใครก็มา
คุณน่ะมีแต่บักคักๆอันนี้ก็พูดบักเล่าเลดพี่อันนี้ก็พูด
สิบ่ใครก็มาจำเจียวอยู่เฮือนอยู่บ่
อันนี้ก็เครื่องแสนละนี่ อันนี้ก็เครื่องแสนละเพราะสมัยอันพุ่นเอ๊ะสหาปี6 ปีขึ้นหลัง กล้องก็เกือบ20,000นะโอ้ย ซื้อปลากินบ่คือบ่เฮีย
ศักดิ์ศรีมันกินบ่ได้นะแต่ว่าบักหอยนี่กินได้เด้มาฮอดนี่โอ้ยก้อยเบิ่งในหั่นนั่นซีดบีใส่ว่ามันก้อยคันธนามันพุ่นน่ะปุดๆพุ่นแล้ว
โอ้ยจังไดล่ะ
ที่หิวข้าวแนวนี้คุยเป็นคุยแหละแต่ว่าหนุ่มบ้านป่าศักดิ์ศรีเพิ่นใหญ่ครับบ่สนบ่ซั่นบ่ได้ก็บ่กินบ่ซั่นเพิ่นว่า แนวนี้แหล้วเขาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียใหญ่ก็ได้ศักดิ์ศรีนี่แหละเลี้ยง
ห่วย ศักดิ์ศรีเด้บ่ได้เด้ ซ้ำกันกับผู้สาวแต่กันเครียดก็บ่มีการง้อ
แม่นบ่
ผมบ่ง้อเด้
ว่าเขาแหน่หน่อยหนึ่ง มันบ่หมานแล้วพี่น้องอยู่จังไหนนี่ละน้องก็ได้จื้อนานไว้หนุ่มบ้านป่าน้องนี่บาดนี่
น้องใดน้องพี่ที่ว่า
จักกี่ทีหรือหยังแด้มันบ่พอสิได้เห็นตัวมันนี่แหละ มาสามเทื่อสี่เทื่อหนุ่มบ้านป่า ส่วนเฮียหนุ่มมาเทื่อเดียวโอ้ยจะมันเฮ็ดให้ลาบคัก
นั่นล่ะครับผม กะสิจังไหนล่ะสิอวยเมื่อเฮาล่ะ สำหรับอันยิ่งหนูมันบ่มีเนาะครับ บ่ฮู้ว่ามันบ่มีหรือมันบ่ฮอดยามมันเพราะว่าปีไก่นี่หนุ่มบ้านป่ามาแต่กรุงเทพเดือนมกราวันที่23ครับลาออกจากงานมาเป็นนี่ล่ะหาอยู่หากินนี่ล่ะอยู่บ้าน เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังซอยพ่อซอยแม่นี่ล่ะครับบัด
มีอยู่หั่นล่ะบ่ได้หาเบิ่งคัก
คักสามหม่องแล้วหม่องเคยไปยิงมันบ่มีไอ้หนุ่มบาดต้องไปเบิ่งเดือนกุมภาครับ14กุมภาหลังไปหันนะซาตะเกา นั่นล่ะจังไปเบิ่งกันถ้า บ้านพี่น้อง FC เนาะคันแม่นมันหลายก็ส่วนหนุ่มบ้านป่าไปเนี่ยครับเขตอุบลเขตยโส มุกดาหารอ้อมแอมเนี่ยหนุ่มบ้านป่าก็อยู่อำนาจครับสิไปเย็นไปยามอยู่ครับ ไปนั่นก็ได้บ่ได้ก็หูจักอยู่ดอกก็บ่ได้ซีเรียสเนาะคันว่ามันมีก็อยากไปเบิ่งทั้งต่างไปเล่นเนาะไอ้หนุ่มเนาะ
เออต่างไปเล่นพยายามเบิ่ง
หาอยากหากิน
บ้านเพิ่นนี่ล่ะหาอยากหากินคือบ้านเฮาบ่บ้านเฮามันก็ซ้ำนี่แหละมันอืด
เป็นจังได ครับ
เพิ่นยังอยากได้หนุ่มบ้านป่านั่น
ว้าย
เพิ่นอยากได้ไปอ้างผู้สาวแล้วเพิ่น
แม่เขาจะได้ซื้อปลากินบ่ได้คือตัว
เรารู้จักอยู่ว่ามันอืดป่าบ้านเฮา
ก็คือไปสูบไปพี่น้องนุ่มบ้านป่าก็สิอวยเมื่อน้ำทางแล้วพอดีตะเว้นก็4 โมงแล้วครับ สิได้ไปหาอัน
หาเบิ่งนกเขาใหญ่
หาเบิ่งนกเขา ท่อนตัว อิหยังอันนี้ก็ได้
งานหมานพอแล้วแรง
อันสิว่าจังไหนล่ะมื้อนี้บ่ครับ บ่รอดอกแต่ก็บ่หมันพร้อมมื้อนี้ ไปสำหรับคลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี่ครับพี่น้อง
ไป